ปัจจุบันบุคลากรของเรานั่งทำงานที่โต๊ะเป็นเวลานานๆ และมีการขยับตัวน้อยมาก เป็นอีกความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคอันตรายได้หลายๆโรค หรือเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะน้ำหนักตัวมาก นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบต่อด้านสุขภาพจิตทำให้เกิดภาวะความเครียด ด้วยเหตุนี้ ศูนย์สุขภาพจิตที่ 13 จึงจัดโครงการ Body Happy Mental Happy โดยเราจะมีคลิป แนะนำการออกกำลังกาย แล้วก็ให้บุคลากรเนี่ยสามารถร่วมออกกำลังกายไปพร้อมๆกันได้ในแต่ละวันนะครับสำหรับกรณีท่านไหนที่ติดภารกิจเร่งด่วน หรือว่ามีภารกิจต้องลงพื้นที่นะครับ ก็สามารถเลื่อนระยะเวลาออกไปทำก่อนกลับบ้านได้ หรือสามารถนำคลิปนี้เอาไปออกกำลังกายที่บ้านก็ได้ด้วยเช่นกันครับ
สวัสดีครับ โครงการ Body Happy Mental Happy เป็นโครงการที่ศูนย์สุขภาพจิตที่ 3 จัดขึ้นให้บุคลากรในศูนย์นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้บุคลากรของเรามีสุขภาพกายที่เข้มแข็ง แข็งแรง และมีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถจะ มีความสุขในการทำงานได้ด้วยสุขภาพร่างกายที่ดี จิตใจที่ผ่อนคลายนะครับ ซึ่งผลการดำเนินงานที่ผ่านมาก็พบว่าบุคลากรของเราสุขภาพดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำงานได้มีการประสานการทำงานได้ดี พูดคุยกันมากขึ้น ซึ่งผลจากการที่เราทำงานอย่างมีความสุขทั้งกายและใจทำให้ผลการทำงานที่ผ่านมาของศูนย์ก็เป็นไปได้ดีตามวัตถุประสงค์ ตามตัวชี้วัดที่เราต้องการทุกประการก็ สนับสนุนนะครับ โครงการ Body Happy Mental Happy ให้ทำอย่างต่อเนื่องต่อไป ขอบคุณครับ
Body Happy
Mental Happy
Body Happy Mental Happy.
Body Happy Mental Happy.